วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จัดพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธี นำผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป จุดเครื่องทองน้อย วางพานพุ่มดอกไม้สดสีเหลืองถวายราชสักการะ วางพวงมาลา อ่านคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพิธีถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ณ หอประชุมวิชาอัตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์